ครับ สวัสดีในวันที่เหน็บหนาว อ่าท่องเที่ยงเที่ยงวันอังคารนะพี่น้องนะสวัสดีนะจ๊ะชัยรงค์ขอมาสวัสดีเพื่อร่วมทางทุกท่านทุกคนกัน อ่าช่วงนี้ก็ลมหนาวก็เข้ามาเป็นระยะระยะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพกัน ขยันสร้างคลิปขยันลงคลิปกันไป อย่าพะวะพะวงว่าเราจะทำแล้วมันจะมีใครดูไหม หรือไม่มีใครดูไหม เราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องใครจะดูหรือไม่ดูเนาะระบบ เอ ไอ เขามีระบบจัดการการเตรียมความพร้อมให้เราเรียบร้อยแล้วว่า เราจะถูกส่งไปในในทิศทางไหน ถ้าเรากินเขาก็จะส่งคลิปเราไปใน แบบสไตล์แบบกิน ถ้าเราทำคลิปตลกก็จะส่งแบบสไตล์แบบทำคลิปตลกกัน ในช่องทางของโบโซเชียลเนี่ยก็มีหลายแบบหลายอย่างกัน ทำแบบท่องเที่ยวทำแบบแนะแนวการกินทำแบบแนะแนวการศึกษาทำแบบแนะแนวให้ความรู้ ให้แนวทางการทำคลิปลงคลิปก็ดี หมายความรวมถึงการที่เราไป สร้างคลิปคอนเทนต์แบบตลก ทั่วไป วิ่งออกกำลังกายทำกับข้าว ทำไร่ทำนาทำสวน นี่ก็ถือว่าเป็นแนวทางการทำที่เราทำคลิป ในแนวอีกทางหนึ่งที่เราควรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไป เราไม่ต้องไปอ้างอิงว่าเออเราจะทำไปถึงเอ้ยเมื่อไหร่ดี เราทำเหมือนใครดี มีไอดอลไหมทำเหมือนเขาจะทำเหมือนคนนี้จะทำเหมือนคนนี้ ไม่ต้องทำตามคนอื่นเขางัดตัวตนของตัวเองออกมาเพื่อจะแสดงให้เขารู้ว่าเราก็มีตัวตนทางโซเชียลเหมือนกันพี่น้องนะ อ่าไม่ต้องเอาใครมาเป็นไอดอลเออจะทำเหมือนเขาเอ๊ะทำไม่เหมือนเขาเนี่ยเราก็ จะทำให้ตัวเองอะ ด้อยค่าตัวเองมากขึ้น อ่าการด้อยค่าตัวเองจะทำให้เราแบบแบบไม่กล้าทำไม่กล้าคิดไม่กล้าทำ เราไม่ต้องด้อยค่าตัวเองเราให้ค่าตัวเองให้เยอะๆไว้เดี๋ยวเราก็ไปปฏิบัติให้สู่สายตาของโลกโซเชียลกัน ส่งกำลังใจให้เพื่อนร่วมทางกันทุกทุกทุกท่านทุกคนเพื่อเป็นแนวทางในการทำคลิป ถึงแม้เราจะไม่ได้ผ่านยอดเหรียญรถสินอาจจะน้อย แต่ก็ไม่ได้ท้อในวันที่เหน็บหนาวในวันที่เหนื่อยล้าพี่น้องละ เหนื่อยล้านำความเหนื่อยล้ามาเป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้ต่อไป อย่าคิดว่าเรา เหนื่อยแล้วเบื่อเลิกเถอะ คำเหล่านี้อย่าไปคิดภาวะพะวงกับเขาเลยครับ เราคิดว่าเราจะหาแนวทางแบบไหนทำคลิปแบบไหนให้ปังให้เด่นให้ดังให้ได้ จนคว้าเงินในอากาศลงมาให้เราดูให้เราชม ให้เราไปใช้กัน หลายท่านหลายคนก็ปิดช่องไปเลิกทำไป อาจจะก็น่าเสียดายกับคนหลายท่านที่ สละเวลาที่มาทำตรงนี้แล้วก็ได้ปิดช่องได้ยกเลิกกันไป มาทำเถอะครับนะทำไม่มีอะไรเสียหาย เพราะเราไม่ได้ไม่ได้ทำรบกวนใคร เราทำบนช่องทางของเราแค่เปิดหมวดสาธารณะแค่นั้นเองเราก็รู้สึกที่ มีภูมิใจแล้ว ถึงไม่มีใครดูหลักแสนหลักหมื่นหลักล้าน ก็มีแค่ไม่กี่คนแต่แต่เราก็ภูมิใจ เพราะเราเอาใบหน้าของเราออกสู่สายตาคน ทุกคนจะได้จับจ้องเรามาเออไอคนนี้ก็ทำดีไอคนนั้นก็พูดดีไอคนนั้นก็พูดเก่ง ไม่ต้องคิดว่าเราพูดไม่ดีพูดไม่เก่งครับ เอ ไอ เขาเป็นคนตัดสินเอง อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเรามีกระบวนการการจัดการอยู่แล้ว เราไม่ต้องว่าเออจะไม่มีใครดูจะไม่มีใครว่าเรื่องเราหรือเปล่าอายเขานะไม่ต้องอายหรอกครับเนาะ ความอาย ความอายก็เอาไปทิ้งไกลๆเลย ไม่ต้องอายใครคำว่าอายกินไม่ได้ไปเนาะมีแต่เงินทอง อาหารเลี้ยงท้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้กินได้ อ่าสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนกันอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยกันนะครับนะอ่าสู้ไปกันกับนะจ๊ะชัยรงค์กันนะจ๊ะชัยรงค์ก็ยังไม่ได้ผ่านการสร้างรายได้เหมือนกันแต่ว่าก็พยายามทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้เหมือนกัน อ่าคว้าเงินในอากาศคว้าเหรียญคว้ายอดเซ็นลงมาใส่กระเป๋าเราได้เยอะครับหลักหมื่นหลักแสนก็ยังดีได้หลักพันหลักร้อยก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอ่าสำหรับวันนี้นะจ๊ะมาส่งกำลังใจแค่นี้พอส่งกำลังใจให้อ่า บ้านเรือนที่อยู่ชายแดนอ่าให้ระมัดระวังกันอ่าอพยพกันมาอยู่ในที่ปลอดภัย นะครับนะอ่านะจ๊ะก็อ่าเป็นห่วงเหมือนกัน หลายคนหลายท่านก็เพื่อนร่วมโลกกันก็ต้องเป็นห่วงซึ่งกันและกัน ส่งกำลังใจให้ชาวครีเอเตอร์ที่อ่าอยู่ทางชายแดนแล้วก็ประชาชนที่อยู่ทางชายแดนหมายความรวมรวมถึงทหารทุกท่านทุกคนขอให้อยู่รอดปลอดภัยขอให้เรื่องนี้จบในเร็ววันในเร็วคืน ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยกันทุกท่านทุกคนปังปังเฮงเฮงกันครับสวัสดีครับ